สวัสดีค่ะ ช่องพรรณีพาชมยินดี พามาดูมะละกอดกนะคะ
เออ เฮ้อ ดีๆ ด้วย อันไหนมันเด็กใจไว้ วันมันน่ะ
ปุ้นนะคะ เบิ่งมะละกอต้นนี้ดูค่ะ เบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ ป๊าด เคยเห็นบ่พี่น้อง ดกจังไดมาดกได้ดกดีแท้ แล้วเบิ่งดูพุ้นนะ โอ้ย มายามพี่น้องบ้านละน้อยค่ะ น้าอ๋อย น้าอ๋อยข้าวหยังเนี่ย
ข้าวมะลิ
โอ้ ข้าวเหนียวทั้งนั้นติ
ข้าวเหนียวทั้งนั้น นี่ข้าวเจ้ามะลิ
โอ้ เพิ่นนะคะ เพิ่นตากข้าว
โอ้ เกี่ยวมื้อเช้านี่
จ้า เกี่ยวมื้อเช้านี่ มันหังบ่ดีดอก
เพราะว่าฝนสิมาว่าซั่นนั่นน่ะ ยายเตียนบอกเก็บเก็บ โอ้ย มา
เออ มากะมันมาซั่นหวา มันบ่ทันพอสิเก็บเนาะ
ก็สิคร้านอันนั้นตัวเนาะ
จ้า
มันไม่พายุดอกว่าซั่นดอก
ทางนี้ข้าวเจ้ามะลิ ทางนั้นข้าวเหนียว กข 6 มันมีสาเลี้ยงปลาพร้อมเด้อค่ะ มีบ่อเลี้ยงปลาพร้อม โอ้ เบิ่งบ่อปลาเพิ่นดูค่ะ ปลาหลายหลายเด้อเนี่ย แต่ว่าหากมาบ่พ้อเวลาเพิ่นเอาอาหารให้ เวลาเพิ่นเอาอาหารให้นะ โอ้ย ปลาขึ้นแซวเลยล่ะ มากินอาหาร ท่งไฮ่ท่งนาค่ะ พี่น้องบ้านละน้อย วันนี้มาเยี่ยมชม เป็นตาอยู่ แต่ว่าเป็นฟ้าครึ้มๆ คือฝนสิตกมื้อนี้ หากสิบ่ตกดอกว่า ครึ้มแล้วก็ลม นี่ค่ะ ในหมู่บ้าน อันนั้นทางหมู่บ้านละน้อยค่ะ ทางขึ้นไปนี่สิเป็นบ้านโนนคูนค่ะ บ้านโนนคูน ตำบลลาดใหญ่ แถวบ้านโคกค่ะ บ้านโคกก็เป็นอีกแบบหนึ่ง บ้านท่งก็เป็นอีกแบบหนึ่ง โอ้ย สะออนแต่มะละกอนี่ละ เบิ่งอีกก่อน ถ่ายเอาอีกก่อน สะออนคัก สะออนคักพุ้นน่ะ ป๊าด ดกได้ดกดี นี่เพิ่นปลูกผักปลูกหอมในกระถาง ไว้อยู่ไว้กิน ซ้ำว่าเป็นบ้านหลังที่สองเพิ่นล่ะค่ะ มีคอกงัวมีหยังพุ้นนะคะ เป็นตาสะออนแท้ๆ คลิปนี้จบ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ